ฉ่อย The Series วันนี้เสนอตอนเจ้าหญิงกับกระจกวิเศษ
เอิงเอิงเอ้ย จะเล่านิทานเรื่องเด็ด กระจกวิเศษอยู่ที่ปราสาทใหญ่กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภีกระจกวิเศษต้องบอกข้าเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภี ถามแบบนี้ก็ตอบว่าแม่มดร้ายถามแบบนี้ก็ตอบแบบนี้ถามมาพันปีไม่รู้จะเบื่อเมื่อไหร่
เอิงเอ้ย เอิงเอิงเอิงเอ้ยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแม่มดเดินมากำลังจะเข้าไป วันนี้ที่ปราสาทฉันมีงานเลี้ยงกันคนมามากมายรวมถึงสโนไวท์แสนสวย ไอ้ที่ว่าสวยน่ะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลองถามกระจกจะดีกว่าใครงามสุดล่า
ตอบว่าสโนไวท์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทำไมไม่ใช่ฉันทั่วทั้งโลกนั้นฉันสวยกว่าใครต้องจัดการสโนไวท์เสียสิ้น ให้มันแดดินสิ้นใจตาย
เมื่อก่อนฉันอาจจะชมแกแต่ตอนนี้ไอ้ที่แดๆก็คือสโนไวท์
เฮ้ย
รูปก็งามน้ำใจก็งามนอกงามในงามนะงามนอกงามใน
ได้เลย คนฉลาดอย่างฉันต้องวางแผนฆ่ามันก็ยังแยบคายเดี๋ยวจะเอายาพิษให้มันกิน ทุกคนได้ยินอย่าไปบอกใคร เดี๋ยวจะเอาแอปเปิลไปชุบยา กัดกรับลิ้นชาจุกปากตาย นี่แกจะช่วยฉันไหมไอ้กระจกถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวจะชกเสียแตกกระจาย
เอาเราต้องช่วยแหละสิพวกเดียวกันแต่จะให้ฉันทำอะไร
หน้าที่ของแกที่ต้องช่วยฉันแกต้องหลอกให้มันกินแอปเปิลให้ได้ ถ้าหากสโนไวท์ผ่านมาเจ้าต้องเอาแอปเปิลอาบยาพิษให้มันกินข้าจะได้สวยที่สุดในปัตตภี <laughs> เฮ้ย
เออ
ตกใจสโนไวท์เดินมาเอาสโนไวท์จ๋ามาได้ก็ยังไง
ฉันไปเที่ยวป่าแล้วก็เมามาแล้วก็ตาลาย เอ
เมามาตาลายโหขาดสติก็เพราะความเมากลายเป็นคนโง่เขาไม่รู้เรื่องก็อะไร
อ สวัสดีจ้าแม่นกเอี้ยง เป็นแม่เลี้ยงฉันใช่ไหม <laughs>
เมาจนงงหลงว่าเป็นแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงก็ไม่เลี้ยงใช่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 
หวัดดีจ้าแม่เลี้ยงที่เลี้ยงฉันมาโตใหญ่
ไม่เป็นไรหรอกลูกยาที่แม่เลี้ยงมาเพราะว่าแม่เลี้ยงไป
เออ เออ พูดยังไงวะนี่แกเลี้ยงมาหรือว่าเลี้ยงไป
เออเมาแล้วก็อย่างงงถามว่าไปเมาอะไรมา
ก็ไปเที่ยวป่าเมาผลไม้ โซเซ ตุ้มปัดตุ้มเปนี่มันยังไง อยากจะส่องกระจก
ก็ชะโงกไปดูได้
แล้ว อ่ากระจกอยู่อ่า เอ๊ะ เอ๊ะนี่ไม่ใช่ฉันนี่
อะไรนะเดี๋ยวดูดีๆดูใหม่ดูใหม่เอีย
ไอ้ชุด ดูดีๆดู
ดูใหม่ดูใหม่เอีย
อ๋ออ๋อใช่แล้วใช่แล้วใสแจ๋วเลยเข้าใจ รูปร่างฉันเปลี่ยนไปเยอะ ดูเลอะเทอะไปกันยกใหญ่
เมาเมา
โอ้ย
ตาลายสิเมา
หรือกระจกมันเลอะขอเช็ดดีกว่าเนอะจะได้ใส
เข้าใจร้องนะ
หยิบผ้าขึ้นมา แล้วก็ว่ากันไปเอาแปะไปที่กระจกแล้วเช็ดกระจกมันจะได้ใส เช็ดเช็ดเช็ดเออ เช็ดดีกว่าวนขวาแล้วก็วนซ้าย โอ้ย ว่าเลอะเทอะทิ้งดีกว่าเนอะ ทิ้งไปอืมอ่า เฮ้ย
เอออะไรอะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้าฮะ
ฉันยังไม่ได้ทิ้ง นี่ฉันยังไม่ได้ทิ้งแล้วกระจกมันทิ้งไปได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนแกยังไม่ได้ทิ้งในกระจกก็ไม่ทิ้งดูใหม่ดูใหม่
ไหนดูใหม่ดู
เออ
อ๋อยังไม่ได้ทิ้ง งั้นทิ้งทิ้งไป เอ้ากระจกทำไมไม่ทิ้ง
โอ้เดี๋ยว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 อะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้า
กระจกมันยังไม่ทิ้ง
กระจกก็ทิ้งแล้วรู้ไหม
ไหน
ดูดีๆดูดีๆอย่าทำตาลาย
อ๋อ อ๋อ หยิบขึ้นมาดีกว่าแล้วก็พับผ้าเข้าไว้ สลัดแล้วทำไมทำไมสลัด
อะไรจ้าอะไรจ้า
เมาแล้วตามันลายหน้าตามองมนดูแล้วไม่น่าสนอกสนใจ ทาแป้งสักหน่อย ทาแป้งดีกว่า น่าจะได้ใสๆ เออ ขยี้ขยี้แล้วทาทันทีโปะเข้าไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจ้าเมื่อกี้ทาแป้งแล้วใช่ไหม
เอ๊ะ เอ๊ะฉันยังไม่ได้ทาแป้งกระจกทาแป้งได้ยังไง
อ๋อ เฮ้ยถ้ายังไม่ได้ทาแป้งก็ไม่ได้ทาแป้งเหมือนกันไง
อ้าไม่ได้ทาแป้งเหมือนกันนะแสดงว่าฉันตาลายโอ้ยแต่งตัวสักหน่อย ไม่ค่อยงามเท่าไหร่
เดี๋ยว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 เป็นอะไรเดี๋ยวก่อนจะ
หัว เอ๊ะหัวฉันหัวฉัน นี่มันล้านไปได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะสโนไวจ๋าสงสัยว่าตาสโนไวลาย
ไหน อยากรู้ขอดูอีกไหม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหัวยังไม่ลาน นั่นเห็นไหม
อืม โอ้มองไม่ค่อยเห็นตาฉันเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอเทียนหน่อย เออ เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรนะ
เทียนทำไมเล็กกว่านี้
อ๋อเป็นกระจกก็มีเท่านั้นไง
นี่แล้วในกระจกทำไมไม่มีไฟ
ฮะ อะไรนะ
ใครเดินกระเทือนนะกระจกไหว
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิไฟก็มีเหมือนกันไง
มีเหรอ
มีเหมือนกันไง
อ๋อมีแล้วมีแล้ว
เออ จ้า
ใสเจ๋วมีไฟ มีไฟแล้ว
เอาเทียนแล้วไปเก็บไว้โอ้อุ้ยตกกระจายเลย
อ๋องั้น
อุ้ยโอ้ย ตกกระจายไฟร้อน
หิวเหลือเกินหิวเหลือเกินไม่รู้จะกินอะไรหิวหิวน้ำแล้วก็กระดกน้ำเข้าปากไป อืม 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 กินไม่ไหว ท้องมันตึงแล้ว ไม่กินแล้วกินไม่ไหว กินกล้วยดีกว่าหยิบกล้วยขึ้นมาแล้วก็ปอกไป เอ๊ะฉันยังไม่ได้ปอก
เฮ้ยแกบอกว่ายังไง
อ๋อโน่นก็ยังไม่ได้ปอก
ไม่ได้ปอก
กระจกมันหลอกหรือไง เออปอกปอกปอกเออแล้วก็ปอกกล้วยไป กล้วยกล้วยไปแล้วก็เอากล้วยใส่ปากเอากล้วยใส่ปาก เฮ้ยกล้วยทำไมไม่เท่ากัน
เอ๊ะอะไรกันนั้นมันยังไงยังไงอ๋อเมื่อกี้กัดกล้วยหรือยัง
ฉันยังไม่ ยัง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 
นั่นก็กัดที่ไหน
ไหนมันกัดก็
กัดกันที่ไหนเออ
อ๋อยังไม่ได้กัด
เออมองชัดแล้วเห็นไหม
เออเห็น อ๋องั้นกัดจะดีกว่า โอ้ย
เออเนี่ยเนี่ยฉันว่าแกรีบกัดจะดีกว่าเล่นอย่างนี้ฉันว่าเดี๋ยวฉันอ้วกตาย
งั้นกินแตงโม กินแตงโมดีกว่า
ฮะ
กินแตงโมดีกว่ากินแตงโมนะจะได้สบาย
จ้า
เออแตงโมชิ้นนี้กินแตงโม
เดี๋ยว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 ฮะอะไรจ๊ะ
ฉันยังไม่ได้กัดอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่ได้กัดให้ดูให้ชัดๆกัดแล้วใช่ไหมเออ
ใช่ เออ ฉันว่าฉันเนี่ย
เออ
เมื่อกี้ยังไม่ได้กัดฉันมองไม่ชัดใช่ไหม
เออ เออที่จริงแล้วกัดแล้วจ้าแต่ว่าแกตาลาย
อ๋อ กัดจริงหรือเปล่า
เออแกเมาแล้วไม่เข้าใจ
ดูไหม อ๋อ
อะไรอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
ฉันเห็นกระจกวิ่งอยู่ข้างนอก
เฮ้ยกระจกมันหลอกไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยตกใจ เดี๋ยวอะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ
นี่กระจกปลอมโดนย้อมสะเปื่อย
ฮะ
โอ้ยเหนื่อยกว่ามันจะหลอกมันได้
เออนี่พวกแกมาหลอกเขานี่เห็นเขาเมาใช่ไหม
เอาอย่างนี้เข้าเรื่องดีกว่า
ไม่ต้องแล้ว
หยิบแอปเปิลมาส่งให้แกอย่ามาชวนคุยนอกเรื่องจะทำให้เปลืองเวลาไป
เออ
แกต้องกินแอปเปิลเดี๋ยวนี้กินสิกินสีกินเข้าไป
เออ ไม่กินไม่กินฉันรู้ดีถ้ากินทันทีฉันต้องตาย
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เรื่องนี้ฉันอ่านมาหมด แม่มดใจร้าย
แอปเปิลลูกนี้อร่อยอย่างแรงกินแก้คอแห้งกินแก้ไอ
อืม อ๋อคอแห้งเหลือเกินขอกินแอปเปิ้ลหน่อยได้ไหม
โอ้ดีมากเลยจ้าสโนไวท์จ๋า
จะกินแอปเปิ้ล แอ ไม่ต้องมาหลอกกัน ฉันรู้ทันใครต่อใคร
จะกินก็กินอย่ามาโอ้เอ
ขี้จุเบเบใช่ไหม
โอ้ยบอกกินซะ
ไม่กิน
กินซะ
ไม่กิน
กินซะ
ไม่กิน
กินซะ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 
ไม่ ไม่ ไม่กิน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 
โอ้ยมาไม่กินเดี๋ยวกูกินให้ โอ้โห หยุดแย่งกันเสียที่แย่งกันอย่างนี้แล้วมันจะเลิกยังไงเอชา
เอชาเอชา
เอชาเอชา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 
ชาชา ชาหน่อยแม
เอ้ยแม่กินก็ไปกิน่ไป
ฮะ
กินไป
กินดิ
กินเองกินกินเลย จะกินอะไรนักหนาเนี่ย เอา เอา
นั่นไงนั่นไงไอ้นี่ก็เล่นไม่เข้าท่า ไม่ใช่ตัวเองกินตายกระจกไม่เกี่ยวอ้าวตายจริงนะ
เฮ้ยตาย
สาธุ
สาธุขอให้สมพรปากขอ
จ้า
ขอให้สมพรเล่น
อ้าวแล้วสรุปแล้วชาวนางูเห่าเป็นไง
นี่นี่กันถึงบอกว่าให้ศึกษาให้ดีลู่ทางของคนเนี่ยถ้าเรารู้ทันเราก็ไม่กินไงเห็นไหมเราอ่านเราศึกษาหนังสือเนี่ยให้ความรู้กับเรา
อืม จ้า
หนูๆน้องๆต้องขยันอ่านหนังสือเหมือนชาวนากับงูเห่านิทานเก่าแก่ที่เขาสอนมาตอนนี้ชาวนาเจองูเห่าก็ไม่อุ้มมาไว้ในอ้อมอกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เพราะว่ากลัว
เมื่อก่อนเห็นไหมชาวนาเดินไปที่คนานิทานรุ่นเก่าอะชาวนาก็ไปเออไปเจองูเห่านอนขดอยู่หนาวไหวติงไม่ได้ชาวนาก็สงสารว่าหนาวก็อุ้มงูเห่าขึ้นมาไว้แนบอกพองูเห่าฟื้นรู้สึกตัวสัญชาตญาณของสัตว์เดรัจฉาน
สัตว์ร้าย
เออชาวนาก็ไม่รู้พองูเห่าฟื้นขึ้นมาชาวนาก็เลยกัดงูเห่าตาย
น่าสงสารนะครับ น่าสงสารมากมาก
สงสารสงสารงูเห่า
ไม่สงสารน้องที่นั่งฟังอยู่เนี่ย เล่าอะไรอ่ะ
ที่จริงสรุปแล้วว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ
เออ
จะไปไหนมาไหนก็ถ้ายังไม่สโนก็จะไปไหนก็สโนไว้ซะก่อน
เออ
ถ้าเราไม่สโนไว้ เราไปธุระ
เมื่อกี้ว่าจะสงสาร
ไป
โอ้ย
เดี๋ยวก็ทื่อไปเดี๋ยวแบบ
จะมาสโนไว้อะไรชื่อเรื่องเขาสโนไว้
ไป
สัปดาห์หน้าเรายังมีซีรีส์ซีรีส์เขาเรียกซีรีส์ใช่ไหม
ครับ ซีรีส์ฮะ
ซีรีส์ให้สนุกสนานอีกเยอะแยะมากมาย
เรื่องอะไรที่ดังๆที่ทุกคนรู้จัก
โอ้ยเราจะเอามา เรามาแสดงกัน
ครับผม
นะครับเรามาแสดงในรูปแบบของฉ่อยเป็นศิลปะไทยๆพื้นบ้านเราแล้วอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันนะครับทุกอาทิตย์เลยหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งทางช่องหนึ่งเวิร์คพอยต์แล้วเจอกันครั
อ่า อ่า สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ